วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทยหญิงในรุ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดง แสงจันทร์กอเจริญศักดิ์ อายุยี่สิบปีจากประเทศไทย กับคู่ของคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือเจอรี่ลินชาน อายุสิบหกปีจากประเทศมาเลเซียนะครับวันนี้ไทยกับมาเลเซียมาเจอกันนะครับ ชานสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแสงจันทร์สูงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แสงจันทร์ชกมาสามสิบเอ็ดครั้งชนะยี่สิบ แพ้สิบเสมอหนึ่ง เชอรี่ลินชานชกมาสิบเอ็ดครั้งชนะแปดแพ้สามนะครับไม่มีเสมอนะครับ วันนี้ก็มาชิงแชมป์ มวยไทยหญิงในรุ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับ ก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับคู่นี้ แต่เชอรี่ลินชานนี่เขาเรียกกันสั้นว่าชานนะครับมาชก บ่อยนะครับในประเทศไทยอ๋อ ชานเตะมาแสงจันทร์ก็เตะไปโอ้แลกเตะกันเยอะนะครับ ชานยับมาหมัด แสงจันทร์ก็หมัดขึ้นเตะไป ชานเตะมา ทีไว้อ่าแสงจันทร์ก็เตะไปเตะมาโอ้บื้อโดนสวนเลยโอ้หมัดหนึ่งสองไป ลุยใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ชานบุกหนักเลย แต่แสงจันทร์ก็ตอบโต้มาได้ดีเหมือนกันนะ แสงจันทร์หมัดไปเข่าไป อ๋อชานก็เข้ามาเหมือนกันอ๋อ หมุนมากรรมการแยกมาก่อน ชานยังเป็นฝ่ายขยับมาเตะมา ยับมาโอ้กระแทกหมัดเข้าหน้าเลยแสงจันทร์ถึงกับหน้าหงายเลย ชานหมัดหนึ่งสองไปเตะไป ยังรอสวนอยู่นะครับแสงจันทร์เตะมาเตะขึ้นเลยโอ้ เตะเข้าหนักๆเหมือนกันแสงจันทร์ ทำให้ชานยังไม่กล้าบุกหมัด มันสองมาแสงจันทร์ก็เตะสวนกันเตะมาเตะมาโอ้หมัดรัวเข้าไปเหมือนกันไม่กลัวเตะแล้วครับชานนะ ชานในรัวหมัดเข้าไปแสงจันทร์ก็เตะสวนอยู่เรื่อยๆนะครับ ชานยังค่อยๆขยับเข้ามานะครับยกที่หนึ่งอยู่ยังไม่กล้าบุกหนักนะครับ อ่าต่างคนต่างเตะ แสงจันทร์ถีไป หมัดหนึ่งสองไปโอ้โดนหมัดของชานเข้าไปเนี่ยเหมือนกัน ชานก็ค่อยขยับเข้ามาเตะมาโอ้หมัดหนึ่งสองไปเลยแสงจันทร์ก็เตะสวนมาเหมือนกันนะครับ ยังเป็นฝ่าย เอแสงจันทร์วนออกไปนะครับชานหมัดหนึ่งสองมาเข้าลำตัวไป มากระแทกเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งโอ้กระแทกทีในแสงจันทร์นั่งไงแสงจันทร์เตะมาโดนถีบไว้นะครับเอาหมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่งอยู่ เดี๋ยวก็มาว่าต่อกันในยกที่สองกันเลยนะครับยกที่หนึ่งนี้ยังไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับ ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ มาว่าต่อยกที่สองเลยอ่า เป็นชานเตะมาแสงจันทร์เตะไปหมัดไป อายุสิบหกปีนี่ยัง โอ้ดูแทกหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งเลย ไม่กลัวรุ่นพี่แล้วก็ตอนนี้หมัดสองไปโดนถีบไว้ ชาญยังขยับมาเตะมา แสงจันทร์เตะไป ชาญยังค่อยๆเข้ามาเตะมาแสงจันทร์ก็เตะขึ้น ขยับเข้ามาเตะมาอีกครั้งแสงจันทร์ก็เตะขึ้นหมัดมาโอ้โดนหมัดชาญสวนไปเลยหน้าหงายไปอีกครั้งหนึ่งแสงจันทร์ โอ้หมัดสอง แลกกันไปเลย ชาญเตะไป ยังเป็นฝ่ายพยายามเข้าไปยิงหมัดจากนั้นครับชาญ แสงจันทร์เตะมาเตะมา ต้องเข้าไปใกล้ให้ได้นะครับเพราะชาญนี่ต้องใช้หมัดอยู่ใกล้โดนเตะนะครับ หมัดสองเข้าไปโอ้โดนแสงจันทร์เตะสวนมาเหมือนกัน ครับเข้าไปนิดๆแสงจันทร์เตะมาโอ้โดนหมัดหน้าหงายไปเหมือนกันแสงจันทร์ หมัดหนึ่งสองเข้ามาแสงจันทร์ถีบไว้ ชาญนั่งเขาเป็นฝ่ายบุกอยู่นะเตะมาแสงจันทร์หมัดสองไปโอ้ชาญก็หมัดสองมาเหมือนกันกอดเขาไว้ ยังแทงเขาไม่ได้กรรมการก็แยกมา บ้านกลางเวที ชาญค่อยๆเข้ามาเตะมา แสงจันทร์ก็รอสวนอยู่นะโอ้หมัดหนึ่งสองไปเหมือนกันแสงจันทร์หมัดหนึ่งสองเข้าหน้าเลย ชาญเตะมาหมัดสองมา ดันไว้ กรรมการแยกมา ชาญเตะมา มันถึงสองมาโดนแสงจันทร์เตะสวนเลยนะครับหมดยกที่สองนะครับหมดยกที่สอง ผมมาว่าต่อกันยกที่สามเลยนะครับยังคู่ขี้กันอยู่ยกหนึ่งยกสอง ยกนี้ก็ต้องได้ลุยหนักแล้วนะครับยกสาม เพื่อเข็มขัดแชมป์โอ้ชาญวิ่งเข้าใส่เลยนะครับตอนนี้บุกหนักเลย ทีมงานว่าให้ลุยแล้วครับหนึ่งสองเข้าไปหนึ่งสองไปแทงเขาไปแสงจันทร์แทงเขาขึ้นมากันอ๋อ แสงจันทร์เตะไปโอ้กอดคอไว้แสงจันทร์แทงเขา หมุนว่า แสงจันทร์แทงเขาแล้วก็ดันไว้เลยนะครับกรรมการแยกมา หัวออกนอกไปเชือกไปนะครับ ชาญเดินมามันสองมาเลยก็แทงเขา อ้าวแสงจันทร์ล็อกไว้ ชาญแทง แทงมาชาญกรรมการแยกมา ชาญเดินมามาแสงจันทร์มันสองไปชาญเตะมาโอ้แสงจันทร์ศอกไปแทงเขามาชาญแทงเขาอ๋อ แทงได้ไหมแทงโอ้แทงใส่ตูดเลยนะครับเอาเข่าดันไว้กรรมการแยกมาครับ อย่างมามาบ้านกลางเวที ชาญเดินเข้ามาแสงจันทร์มันสองไปโอ้เตะวืดไปชาญ ชาญเดินมาแสงจันทร์มันสองไป ชาญแทงเขา แทงเอาแทงเขาโอ้แทงเขาข้างหน้าเลยแทงเขาอีกครั้งหนึ่งชาญเตะไป แทงเขาอีกครั้งหนึ่ง กดคอลงแทงเขาโอ้แทงเขาเลยโอ้ล้มลงไปเลยนะครับ กรรมการต้องนับเลยนะครับโดนเข่าลูกนี้ กดคอลงแทงเข่าจะได้กรรมการนับเลย อ่า นับยังสู้อยู่ครับยังมองมองทีมงานอยู่แสงจันทร์อ่าชานวิ่งเข้ามาแทงเขาเข้าไปแทงเขาเข้าไปครั้งนึง อ้าวแทงเขาเข้าไป โอ้อ่อนเลยนะครับแสงจันทร์ร่วงลงไปครั้งนึงกรรมการต้องนับแล้ว โดนเข่าเข้าไปจนร่วงเลย กำลังทำผลงานได้ดีอยู่นะครับมาโดนเข่าชุดนี้ ยุบไปเลย ยังสู้อยู่นะครับโอ้แสงจันทร์โดนหนักเลยคราวนี้เอาชานแทงเข้าไป แทงเข้าไป ดันลงมาเอาล้มลงไปทั้งคู่เลยทำการ เอาเอาลุกขึ้นมาแยกมา โอ้ชานหมดยกไปหนุ่มหมดยกก่อนนะครับหมดลังคังช่วยอยู่นะครับลังคังยังช่วยแสงจันทร์อยู่ โดนไปสองนับมาดูยกที่สี่ ยกที่สี่จะเป็นไง แสงจันทร์ต้องเอาคืนแล้วโดนไปสองนับแล้วเอาแสงจันทร์เดินเข้าไปโดนถีบไว้ชานลุยหนักเลยครับตอนนี้ชานแทงเขาแสงจันทร์ก็แทงแทง เอาแทงโอ้แทง แสงจันทร์ก็แทงเอาขึ้นเหมือนกันเอาเป็นชานแทง ดันไว้ โอ้โดนหมัดแทงเขาขึ้นเหมือนกัน โดนหมัดแล้วก็แสงจันทร์ โดนเข่าชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วอ๋อกรรมการแยกมา ชานหมัดสองไปเตะมาแสงจันทร์หมัดสวนเหมือนกันชานแทงเขาไป แสงจันทร์ก็แทงขึ้นเหมือนกันเอา ดันไว้ดันไว้แทงโอ้ล้มลงไป ล้มลงไปทั้งคู่เลยไม่มีอะไรกันลุกขึ้นมา เชอรี่อืมเชอรี่ซานบุกหนักเลยแทงเขาเข้าไปแสงจันทร์จะไหวไหมครับโดนหนักโอ้ล่วงไปอีกครั้งหนึ่งโอ้กรรมการต้องนับเลยคราวนี้ โดนเข่าครั้งนี้ก็ อ่าลุกขึ้นมายังสู้อยู่ โดนไปอีกนับหนึ่งแล้ว อ้าวเชอรี่วิ่งเชอรี่ซานวิ่งใส่จะแทงเขาเข้าไปแทงเขาเข้าไปเอาเหวี่ยงลงไปโอ้กรรมการเห็นท่าไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ ยุติการชกไปเลยครับโดนเข่าสองดอกนี่ เป็นว่า เชอรี่ลินซานจากมาเลเซียเป็นฝ่าย ชนะน็อกไปในยกที่สี่นะครับอ๋อก็ ทีมงานก็ขึ้นมาดูแลนะครับ ก็เป็นนั้นว่า เชอรี่ลีนซานจากมาเลเซียนะครับดูอีกครั้งหนึ่งครับแสงจันทร์แทงเขาเข้าไปเหมือนกันแต่โดนกอดไว้ลูกนี้แทงเขาเข้าไปโอ้เลยล้มลงไปทั้งคู่ นี่เข่าลูกนี้โดนนับครั้งที่หนึ่งนะครับ พอ ชานวิ่งใส่เลยนะครับแทงเขาโอ้เข่าลูกนี้เข้าเต็มเลย แทงเขาอีกครั้งหนึ่งโอ้สุดไปเลยครับสองดอกนี้กรรมการยุติการชกเลยเห็นท่าเห็นอาการไม่ไหวนะครับ สิบหกปีห้าวจัดเลยนะครับแทงเขาเน้นๆเลย เป็นนั้นว่าเชอรี่ลินซานนะครับคาดเข็มขัดแชมป์เข็มขัดแชมป์ไปอยู่ที่มาเลเซียนะครับ ตอนนี้ก็กรรมการก็มาคาดเข็มขัดให้ก่อนนะครับ สุดยอดแล้วก็ฝีมือดีมากนะครับ ไม่พลาดโอกาสเลยครับได้เห็นโอกาส แล้วก็แกก็ลุยใส่เลยนะครับ โอ้คาดเข็มขัดอย่างแท้เลย เป็นเข็มขัดแชมป์แรกรายการใหญ่ในชีวิตเลยนะครับ เชอรี่ลินซานนะครับ โอ้พร้อมกับพวงมาลัยให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นแชมป์แรกในรายการใหญ่เลยนะครับ ยินดีกับผู้ชนะนะครับ ยินดีกับเชอรี่ลินซานจากมาเลเซียนะครับ ที่เป็นฝ่ายชนะไปในวันนี้